24 เมษายน 2567 ค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นแม่ครูบอกบุญไว้นะคะ วันที่ 25 เมษา มื้ออื่นนี่สิไปวัดโพธิ์ชัย บ้านเตาไหนะคะ
ครับผม
ค่ะ ไปเฮ็ดผ้าป่าค่ะ ไปเฮ็ดผ้าป่า แล้วปู่เพิ่นสิปูกระเบื้องนะคะ แม่ครูก็เลยสินำปัจจุปัจจัยไปถวายปู่จักเล็กจักน้อยนะคะ พร้อมกับแม่ครูได้โชคได้หมาน แม่ครูก็เลยว่าเอาไข่กับปลาทูไปแจกนำนะคะ ค่ะ หาโชคหมาน เฮาก็อธิษฐานนี่ล่ะค่ะ อธิษฐาน คันได้โชคได้หมาน ลูกหลานก็สิไปเฮ็ดบุญร่วมบุญนำจั่งซี้นะคะ แม่ครูก็เลยเอาไปแจกเนาะค่ะ มีไข่ มีปลาทู แล้วก็มีโปรยทานนะคะ เอฟซีเพิ่นร่วมบุญมา เพิ่นเฮ็ดถวายเป็นโปรยทาน แม่ครูก็สิไปหว่านให้นำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มื้ออื่นก็ไปจุดธูปเสี่ยงโชคลองเบิ่งนะคะ หวยรัฐบาลไทยของเฮาเนาะค่ะ ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เพื่อว่าเฮาสิได้โชค ใบหนึ่งก็มีสิทธิ์ลุ้นได้นะคะ เลขท้ายสองตัวจั่งซี้นะคะ มีเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสามตัวค่ะ หาเฮามีโชคมีหมานก็เป็นรางวัลที่ 1 ก็ได้ 12 ล้านแตก หรือ 6 ล้านแตกก็เป็นไปได้นะคะ แล้วแต่แรงอธิษฐานของเฮานั่นล่ะค่ะ แต่ส่วนที่เฮาเฮ็ดมา บุญที่เฮาเบิกได้ค่ะ แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง แล้วก็แม่ครูก็สร้างบุญไปคือเก่าเนาะค่ะ มีโชคมีหมาน ปู่ประทานให้ แม่ครูก็ได้ไปเฮ็ดบุญนะคะ เอฟซีเพิ่นอธิษฐานจิต เพิ่นได้โชคได้หมานลอตเตอรี่ ผู้ลางคนได้มาสองใบ ก็ได้มาแบ่งปันร่วมเฮ็ดบุญนำจั่งซี้นะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญจั่งกุศลเนาะค่ะ คือจั่งพวงมาลัยจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็เอามาฝากมาทางช่องขึ้นให้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวรายชื่อรายเสียงจั่งใดก็เดี๋ยวให้ปู่พิจารณานะคะเนาะ ค่ะมื้อนี้ฟังเสียงปู่ซะก่อน
ครับ
มื้ออื่นร่วมบุญกันได้นะคะ ไปแห่นำกันเด้อค่ะเด้อ ที่วัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไห อำเภอเพ็ญนะคะ
ครับผม
อำเภอเพ็ญนะคะ
จังหวัดอุดรคือเก่านะ
แม่น จังหวัดอุดรค่ะ ไปแบ่งปันกันนั่นแหละเนาะค่ะ การทำบุญ
ครับ
ค่ะ แล้วก็สิมีวัดสาสนุบลอีกเนาะค่ะ แล้วก็มีวัดป่าบ้านมืด เพราะว่าวัดสาสนุบลฟังปู่เว้าก่อน เพราะว่าเพิ่นกำลังสิให้สร้างองค์พญานาคอีกองค์หนึ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ องค์สีขาวนะคะ เก้าเศียรค่ะ แม่ครูก็เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งเว้า จั่งสิแจ้งใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่นให้เฮ็ดไปเรื่อยๆ แหมค่ะ
ครับผม
ค่ะ คือจั่งแรงอธิษฐานของแม่ครูว่า คันหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้จั่งซี้ล่ะค่ะ คือแม่ครูหยิบจับได้จั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็ เดี๋ยวแม่ครูไปขึ้นเงินกันเด้อค่ะไปขึ้นเงินแล้วก็สิได้แบ่งปันไปเฮ็ดทำบุญจังซี่ล่ะค่ะนี่คือเก้าเจ็ดจังซี่ล่ะ
ครับ
เฮาหยิบจับเฮาได้ท้ายสองตัวมันหลายใบนะยิ้มเนี่ยจังซี่
ครับผม
นี่เนี่ยรัฐบาลไทยของเฮามันก็
ก็ได้ครับ
ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะเป็นบุญแม่ครูก็ว่าได้เพราะว่าแม่ครูก็ขอปู่โชคหมานเด้อแล้วก็ไปหยิบไปจับนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยของเฮาเนี่ยค่ะอันซื้อซุมนี้มันจังบ่ผิดกฎหมายนะคะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่ามันเป็นฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ครับ
มันสิมีท้ายสองตัว ท้ายสามตัวหน้าสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามจนฮอดรางวัลที่ห้านะคะ
ครับผม
เพราะว่าคนเฮาอยู่ได้ความย้อนความหวังแม่นบ่ยิ้ม
ครับ
<coughs> อยู่ได้ย้อนความหวังเด้ หาแท้ก็ฝันจังซี่
ครับ
ก็มาแบ่งปันแม่นบ่ล่ะความฝันเฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าเฮาเป็นความฝัน
ครับ ครับ
<laughs> คือเยี่ยมฝันดูอยู่ช่วงเนี้ย <laughs> ฝันดูเด้ฝันนั่นฝันนี่หาได้ก็ฝันคิวมันบ่เยี่ยมหาแท้ฝันได้เป็นสองตัวก็ไปผู้ฝันงวดก่อนนั่นล่ะงวดก่อนๆก็ฝันได้มันก็
ครับฟังดูครับ ไปจอดท่าแซง ครับ
ออกจังซี่ล่ะ
ครับผม
นี่ล่ะน้องไอ้มันน้องไอ้ ไอ้
อันงวดที่ผ่านมาเนาะครับที่แม่ครูได้โชคครับกับ 79
นี่ เออ ได้โชคอันเนี้ยก็คือนี่ล่ะเฮาไปหยิบฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้จังซี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะ เฮาได้ เห็นซุมนี้มันจัง
ครับ
บ่เป็นหยัง
ครับ
ขอให้ถูกว่าเราไปย้านแต่ว่าถูก
บ่ผิดกฎหมายครับเนี่ยครับผมย้านแต่บ่ถือครับผม
ผิดแต่ว่ามันบ่ถูก <laughs>
ครับผม
คันเฮาหยิบถูกมันบ่เป็นหยัง
ครับผม
ถูกรางวัลที่หนึ่งแฮ่งดีหลายเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะได้บอกฮอดช่องใหญ่พู้นเด้ถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เออคันแม่ครูถูกหลายก็สิไปแจ้งความพู้นเด้
อันนี้ ไปแจ้งความก็ผิดกฎหมายครับ ครับผม
เออมันเป็นจั่งซั้น นี่ล่ะ บัดนี้ก็ฟังเสียงปู่พู้นคุณ สมภารมาแล้ว สิบ่ผิดสู้ได้ รางวัลที่หนึ่งแฮ่งสู้ได้ <laughs> สิได้หลายหลายล้านแฮ่งค่า60ล้าน ว่าบ่โทรทัศน์
แม่ครูแม่น
นี่ล่ะคือหลักฐาน การถือ
มันก็ได้แค่นี้ก็15%
ครับปู่
คันมัน90%มันก็ตัวทั่วถึงกันหมดตัวเรื่อง
ครับปู่
15%มองโต๊ะมองบ่โต๊ะ มองเปียกมองบ่เปียกเรื่องบ่เป็นค่าบ่เป็นค่า
ครับ
คันว่า90%เรื่องตัวทั่วถึงหมด เข้าใจยัง
ครับปู่
ถ้า90%เกือบทุกจังหวัด เกือบทุกจังหวัดแต่15%ยอมโพยว่ามันหัวร้านผมแล้วเริ่มมองหามองเกิดกับว่าได้ผม
ครับปู่
เนี่ยเช่าอยู่แล้วเห็นบ่ เขาข่าวก็พื้นผ่านด้วยอะไรเรื่อง
ครับ
ขณะนี้อุณหภูมิวัดความดันสูงความดันต่ำคุณเด้อเขาวัดอุณหภูมิมาเรื่อง
ครับ
ฝนฟ้าคะนองหนัก แต่มีเมฆเป็นบางส่วน มีความร้อนประปราย ความร้อน มันกระตุ้นไปรุ่มหันมองโอ้จะว่าอีหยังเด้อ
ครับ
บางพื้นที่ก็ตกแหน่ไม่ตกแหน่บางพื้นที่ก็ตกมากแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยตกได้ประมาณ 15% ของพื้นที่เขาว่าก็คือไหม
ครับปู่
ก็ได้แค่นี้แล้วเท่าหรอ นั่นมาดีใจเมื่อว่าหาคือบริเรื่องหรือน้ำฝนว่าค่ะ
แดดออกดอกปู่
โอ้แต่แค่นี้เรื่องมัน
ใคร
เป็นยัง
ก็บ่ตกอยู่ดอกปู่
โอ้พ่อแผ่นดินได้ก็พ่อได้หน่วยเรื่อง
ครับ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานี่แหละ ฟ้าร้องฝนไม่ตกกับมือครึ้มฟ้าครึ้มฝนมามือกระรุ่มกับมือ ให้ว่าฝนไม่เดี่ยวกับมือมันเปิดจังค่ะ จะไปหาเครือฟ้าคือฝนจะตกปักนิดมาหลอกเพื่อนฝนสิตกอย่าไปเชื่อน้องดาว มาผู้เช้าอย่าไปไว้วางใจ ผู้นี้ว่าค้านคือร้องอ่ะ
ครับ
ผู้หญิงเชื่อได้บ่ได้ ถึงเชื่อได้ก็คือปู่ของเรา ผู้เชื่อได้ก็คือปู่ของเราแต่ว่าว่างร่มดีเรื่อง
ครับ
อย่าไปหาเชื่อผู้หญิงปากหวานเรื่อง
ครับปู่
อย่าไปหาเชื่อคนสวยเรื่อง
ครับ
สวยประหารเรื่อง
สวยประหารติปู่
มันบ่คือปู่เรื่อง
ครับ
ปู่เนี่ยมันจะได้กับเป็นชื่อสักการะกราบไหว้ลูกหลานครูปู่ครูคมให้กำลังแรงใจลูกหลานมันคือผิดหวังอกหักช้ำชอกมาก มันคือทุกข์คือยากมันจะร้องไห้หรือหัวเราะอึม
ครับ
ก็คือลูกหลานปู่คือพระขาวปู่ตา นั่นแหละลูกหลานพ่อเมื่อคือปู่คือคน แต่ว่าลูกหลานพ่อคือห้องคือไห้เริ่มไห้แบบมือความทุกข์กับมือเริ่ม
ครับปู่
กำลังห้องไห้กูจะนึกสักปู่ตามาโอ้ยพ่อมาแล้วอย่าฟังเสียงอีพ่อเด้อเสียงเกลียวเกลียวอีพ่อมาเบาตลกให้ฟังเด้อพอสั่นเริ่ม
ครับปู่
เขาคือว่าพ่อเป็นตัวตลกเริ่ม
ครับ
ได้คือเสียงปู่ตาเหมือนยาทิพย์ชโลมใจผู้นี้ มันก็เรียกจะผู้มากดอกเยี่ยม
ครับปู่
ผู้คิ้วก็คิ้ว ปัญญาคายา ยาคายาคิ้วจะเหี่ยวเรื่อง
ครับปู่
ผู้เขาบ่คิ้วเขาก็หาไปพาเวผู้เรื่อง แค่เห็นผู้เรื่อง
ครับ
นี่แหละคนเฮาหน้าคิดต่างเนาะ
ครับ
จะเอาอะไรมากมายเมื่อแต่เฮียนไทยเดียวกันก็ยังเถียงกันผิดกันผัวกับเมียนอนนำกันเมื่ออื่นเช้าก็เถียงกัน เจ้าอย่างมาแน่นอนเรื่องก็คือวิของมนุษย์ไม่บอก
ครับปู่
ความแน่นอนหูจักบอกคืออย่าง
คือหยังครับปู่
ความตาย อันนั้นแข็งกือดีตายแค่แน่นอนตายยังเขียด มาตรฐานของความเป็นมนุษย์ จะร่ำรวยยากดีมีจนคือทุกข์คือยากคือรวยล้นฟ้า ตายหมดนี่คือสัจจะ ความเป็นจริงของมนุษย์มาตราไว้แล้วเรื่องมาตรา
ครับปู่
เขามาตราไว้แล้ว จังได้ก็หนีบ่พ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง หนีพ้นเรื่องแต่หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น หนีกรรมหนีเวรที่เฮาก่อบ่พ้น บาปบุญคุณโทษ บุญยุกกับผู้ทำกรรมยุกกับผู้ก่อกรรมยุกกับผู้สร้าง ผู้ใดสร้างความดีได้ดีสร้างความชั่วได้ชั่วคู่มือนี่เร็วขึ้นจรวดเรื่อง เห็นติดหูติดตาเห็นท่านตา ใครปรารถนาสิ่งใดเป็นงั้นก็คือบ่ได้ วัดที่ใจตัวเองก่อน อย่าไปถามผู้อื่นเป็นงั้นกูคือบ่หากูเป็นงั้นกูคือบ่ได้ ถามใจตัวเองดูว่า กูทำดีหรือยัง กูเฮ็ดอีหยังผิด กูยังบ่รู้ตัว ขนาดเจ้าของบ่รู้ตัวแล้วจะให้คนอื่นไปบอกได้ยังไงเข้าใจไหม
ครับปู่
เพราะฉะนั้น น้อมใจซะก่อน ขั้นบ่น้อมจิตน้อมใจ ก็เท่าเชื่อซะบ่
ครับ
บ่ต้องเชื่อซึ่งใช้คือกับบ่ต้องเชื่อเชื่อตัวเองเชื่อมันตัวเอง นักเลงพ่อเชื่อมันตัวเอง เฮ็ดให้มันได้พ่อ นั่นแหละคือสัจจะของชีวิต ไม่ได้อยากให้ใครบีบบังคับแล้วก็บ่มักให้คนมาบังคับ ไม่มีใครอยากอยู่ใต้อำนาจใคร แต่ความถูกต้องเข้าใจนะ มันก็บ่ฮ้อนบ่ฮ้นเด้อค่ะคันเฮาเฮ็ดดีคันเฮาบ่ได้ไป ลักเล็กขโมยน้อยคันเฮาบ่ได้ไป ปล้นไปจี้เขามันก็พออยู่ได้อยู่
ครับปู่
บ่เอาเปรียบเอารัดกันนั่นน่ะ บ่อิจฉาตาร้อนกันมันบ่เคยบอก
แม่นครับ
มันก็พออยู่ได้บ้านเมืองเชียงของนี่ก็ได้ ฝนบ่ตกยามร้อนมันก็ยังได้เอาน้ำมาเทใส่ ให้มันเย็นอยู่เด้คันน้ำมันร้อนแล้วเอาน้ำแข็งมาแช่ไว้ จัก19ก้อนจังซี่ต่อมื้อน่ะเริ่ม
ครับปู่
เพราะว่ามันก็สิเย็นขึ้นอยู่เด้น้ำร้อนๆน่ะ
ครับ
แต่ว่าคันใช้หน่อยมันบ่เย็นใช้ฮอด19ก้อน รู้จักบ่ คันบ่ใช้ฮอด19ก้อนอีนั่นแต่โม่
จ้า
อุณหภูมิมันร้อน
จ้าปู่
แผ่นดินมันร้อนมันใหม่เขาใช้ไปมันก็คายร้อนออกเข้าใจบ่
จ้าปู่
คันใช้หน่อยก็19ก้อนนี่เพราะว่ามันบ่เย็น คัน19คือพ่อดีพ่องามอ่ะนะ
จ้าปู่
ก็บ่เย็นมาก แล้วก็บ่เย็นน้อย
จ้า
ถือว่า เฮาเฮ็ดพ่อดูได้ก็ถือนะ เฮาอย่าไปเฮ็ดเกินตัว บ่แม่นว่ามือน้ำแข็งถังเทใส่มือขึ้นนะ ตายแบบว่าหมดตัวเด้อ
ครับปู่
ขั้นใครเกิดนะเรื่อง
ครับ
เอาเรื่องต้องเบิ่งเด้อบ่เชื่อพอลองพิสูจน์เบิ่งเอากระมังมาใส่มันบอก
ครับปู่
โอ้ยว่ากูฮ้อนแล้วกูบ่ไหวกูบ่ไหวน้ำแข็งมือเท่าไรเอาใส่มือจังเถอะ เออโรคมากหลายใจเจ้าของตายฮ้อนหลายน่ะ เอาน้ำแข็งใส่พอดีเจ้าของไปเชื่อคือกักบ่ เรื่องเลือดบ่แรงเด้อเรื่อง
ครับปู่
ตายได้ง่ายๆเด้อเรื่อง
<laughs>
อย่าไปเฮ็ดเด็ดขาดต้องเชื่อฟังคุณหมอปู่ตาวิจัยมาแล้ว
ครับปู่
เออคันมือกระมังก็คือมันบ่
ครับ
เออน้ำมันก็คืออุ่นๆฮ้อนนะเรื่อง
ครับ
นับเบิ่งก่อนนะปู่ตาให้กูตก19ก้อน19ก้อนมันก็หลายเติบอยู่มันบ่มันมามันหน่อยเนาะ
ครับ
เออพอคำนวณเบิ่งแล้วอุณหภูมิ